สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้รับขนุนทองประเสริฐจากสวนเราเองนะคะ มีญาติเอามาฝาก เรามีเครื่องทุ่นแรงในการผ่า เพราะว่าวันนี้ขนุนสุกพอดี นี่ค่ะ <laughs> นี่เครื่องทุ่นแรงของเรานะคะ ข้อดีก็คือไม่ทำให้เนื้อขนุนเนี่ยมันเสียหายมากนะคะ สังเกตนะคะ คนผ่าขนุนนี่ถนัดซ้ายค่ะ เอาถุงพลาสติกนะมาเช็ดยางออกนะคะ มันจะติดกับถุงไปง่ายมากวิธีนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ได้รับมีดนายพลค่ะ นี่เราจะทดลองมีดนายพลเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราได้สั่งซื้อจากสมาชิกในเพจนี้นะคะ ในราคารวมค่าส่งแล้ว เก้าสิบห้า บาทนะคะ เราจะมาลองดูว่ามันใช้ได้ดีไหมนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของเราเลยนะคะ อ้าวตายแล้วถนัดซ้ายใช้ยังไงเนี่ย <laughs> ลืมสั่งไปว่าคนใช้เนี่ยถนัดซ้าย ทำไม่เป็น ทำไม่เป็น จะโดนมีดบาดไหมเนี่ย ไม่เป็น ไม่เป็น <laughs> จะรอดไหม รอดไหม ไม่เป็นถอยไป เดี๋ยวทำเอง นี่ค่ะ บ้านนี้ถนัดซ้ายทั้งคู่ แต่เผอิญขวาก็พอได้นะ งั้นเรามาลองทำดีกว่า ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ รีบมากเดี๋ยวบาดมือ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เฮ้ย เสียว เสียว เริ่มละ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ หมุน หมุนตามมุมที่เราต้องการ หมุนไปเรื่อยๆ อาจจะช้านิดหนึ่งไม่เป็นไร ค่อยเป็นค่อยไป นี่ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ว้าว นี่ พอใจมากๆ ครั้งแรก ฉีกไป ฉีก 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 อ้าว ฉีก อ๋อ ทำไมไม่เหมือนเขาทำเนาะ อ้าวเอาไปแกะเลยนี่ค่ะเราเริ่มแกะแล้วแล้วก็ไปวางบนกะละมังนะคะประยุกต์โดยคว่ำกะละมังลงแล้วก็เอาขนุนเนี้ยไปวางข้างบนเพื่อสะดวกในการ งัดออกมานะคะ แกะไปเรื่อยๆ นี่ค่ะขนุนทองประเสริฐเสร็จแล้วเรียบร้อยแพ็คใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้แจกจ่ายญาติพี่น้องกินพรุ่งนี้นะคะ